กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกันอยู่ในป่าอีกตามเคยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า มื้อเช้าหน่อยก็พาทุกคนเข้าป่ามาส่องเห็ดอีกแล้วจ้ะทุกคน พ้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะมื้อนี้อากาศดีดีพู้นนะ โอ้ยมีตั้งแต่อันแดดเนาะจ้ะเนาะเต็มอาญะอยู่ทั้งฟ้าเลยจ้ะทุกคนจ้าไปจ้ะไปเบิ่งเห็ดนำกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะดอกเดียวก็เสียวได้นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ โอเค งามๆค่ะ ว้าว งามๆค่ะ นั่นอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ งาม แมงกะแมงพู้นนะป๊าดเถอะ งามๆค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เหยียบมันไก่ พู้นนะยุงโอ้ยยุงค่ะยุง งามๆจ้า ไปต่อนะ เห็นไหมคะนี่อะไร ปาดเถอะ โอ้ตะกร้าตั้งไม่อยู่จ้ะทุกคน อุ้ยพ่อแม่เอ้ย มางามใช่เนาะ ใส่ถุงมือแล้วจ้า ปะโอ๊ย ปาดเถอะไปย่างจ้ะ ตัดขาบ่ตัดดอกนะจ๊ะเนาะ โอ้ปาดเถอะ โอ๊ย งาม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  นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะเป็นเห็ดอะไร เรามาลุ้นไปด้วยกันจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดเนาะจ้ะเนาะทุกคน ผึ้งเลือด เอาจ้ะทุกคนจ๋า เกิดอยู่ข้างทางเลยจ้ะทุกคนจ๋า เกิดอยู่กลางทางเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สาวน้อยเก็บมาไว้เองเนาะจ้ะเนาะทุกคน เน่า มันเน่าแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ไม่เอา เอาดอกนี้นะจ๊ะ ว้าว โอ้โหนะ โอ้ จมูกเข้า นี่ งามงาม ต่อ นี่ ป๊าด งาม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  งามงามค่ะ ไปต่อจ้ะทุกคนจ๋า จ้ะทุกคนจ๋า โอ้ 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 ตกต่ำตกสูงนะจ๊ะทุกคน ว้าว ไป ย่างจ้ะทุกคนจ๋า แมง ว้าว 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 งามๆ จ้ะ กลางทางพอดีเลยจ้ะทุกคนจ๋า กลางทางพอดีเลยเนาะจ้ะเนาะทุกคน พุ้นนะ ไป